สวัสดีค่ะทุกคนคะยินดีต้อนรับสู่mayRai Channel ของเมย์นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็ไม่ได้พาทุกคนมาแต่งหน้า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมย์จะมารีวิวแป้งก็เลยมาในหน้าที่สดแบบนี้นะคะ คือ ลงแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดมานะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเป็นแป้งอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแป้งที่เมย์พูดถึงในวันนี้ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นแป้ง Fairy Fox นั่นเองนะคะเขาก็จะมาในกล่องแบบ packaging ดีงามมากเลย Fairy Fox Stardust Magic Glow Pressed Powder SPF 30 PA บวกบวกบวกก็คือ 3 บวกนั่นเองนะคะแป้งตัวนี้เมย์ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเขามีถึง 2 เฉดสีแบบผิวโทนชมพูนะคะ ก็จะเป็นสี Angelic นะคะ ส่วนสีแบบโทนเหลืองแบบเมย์เนี่ยนะคะ ก็ใช้สี Breathtaking นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตัวตลับเขาเปิดมาก็จะเจอเนื้อแป้งนะ เห็นได้ชัดว่ามีความเหลืองแล้วก็นวลมากเลยนะ ตัว แป้งก็จะมีการพิมพ์ลายมาลายพิมพ์ค่อนข้างสูงเลย คือใช้ไปแบบ 2-3 ครั้งก็ยังไม่หายนะคะ ตัวนี้ข้างล่างก็จะมี พัฟมาให้นะคะ แบบนี้สำหรับแป้งตัวนี้ที่เมย์ประทับใจอย่างแรกตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้ก็คือพัฟของเขานั่นเองนะคะ คือเขาจะมีแบบ นิ่มมากๆ นิ่มแบบเวลาสัมผัสลงไปที่ผิวเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ดีที่สำคัญคือมันให้ความเนียนด้วยนะคะแล้วเขาก็ไม่กินเนื้อแป้งมากด้วยค่ะสำหรับพับตัวนี้นะคะเขาก็ไม่ได้มีดีแค่นิ่มเพียงอย่างเดียวนะคะเขายังใส่สารสกัดจากชาเข้ามาด้วย ซึ่งจะทำให้ ลดการเกิดแบคทีเรียนะคะค่ะว่ามันเป็นบ่อเกิดของการเกิดสิว ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดสิวทำให้เพื่อนๆใช้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะค่ะแล้วก็จะมาทายเพื่อนๆดูกันว่าการปกปิดของเขาเป็นยังไงบ้างนะสำหรับปัญหาบนใบหน้าของเมย์เนี่ยก็คือจะมีรอยกระนะคะแล้วก็จะมีรอยสิวที่คางแล้วก็ที่หน้าผากด้วยนะคะเรียกว่าเป็นรอยที่สาหัสสากรรจ์นะคะแล้วก็มีรอยคล้ำใต้ตาด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแป้งเนี่ยจะปิดได้หรือเปล่านะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะไปหนึ่งข้างค่ะเดี๋ยวเมย์จะให้ดูเลยว่าข้างนี้เนี่ยก็ทาไปแล้วนะคะเขาก็จะให้การปกปิดแล้วก็ให้แป้งที่โทนเหลืองดีมากๆเลยนะคะส่วนอีกข้างนึงเนี่ยก็ยังจะเห็นรอยแดงแล้วก็รอยแบบรอยสิวอยู่เลยนะคะ พับมากๆค่ะก็ทาครบทั้งสองข้างแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ ค่ะเมย์ก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยนะคะเป็นลุคแบบสายฝอหน่อยนะคะก็ทาปากสีน้ำตาลนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีของพี่มดชินนามอนเกานะคะแล้วก็ขนตาเนี่ยจะเป็นขนตาขนมิ้งเนาะเมย์ก็ไปแต่งหน้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือหน้าไม่ได้มันเพิ่มนะคะที่เห็นเงาๆเนี่ยก็คือไฮไลท์เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะกันเหงื่อกันน้ำได้ดีแค่ไหนนะคะเดี๋ยวจะลองเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะให้ดูกันเลย ค่ะก็จะเห็นเลยนะคะว่าตัวแป้งเนี่ยไม่หลุดติดออกมาเลยนะคะก็คือสามารถที่จะเติมระหว่างวันได้ด้วยก็คือเราฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะแล้วก็ซับหน้าแล้วก็เติมระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมรีวิวของเมย์แล้วก็ใครที่ชอบอยากจะให้เมย์รีวิวตัวอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel ของเมย์ด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนเพจmayRaiของเมย์ด้วยสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ